สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจาะลึกคอมเมนต์ ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับการแจ้งเตือนและข่าวสารดีๆของประเทศไทยกันไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุดจากทางช่อง YouTube Top Lao Story ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอที่มีชื่อว่า คนลาวร่ำไห้ ไร้ที่พึ่ง ป่วยแค่ไหนก็ต้องช่วยตัวเอง หลังระบบสาธารณสุขล่ม ซึ่งเนื้อหาภายในคลิปวิดีโอมีดังนี้ครับ เป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจและน่าเห็นใจ คนลาวหลายๆคน ต้องมาเจ็บป่วยในภาวะเศรษฐกิจตกต่ำในปัจจุบัน แถมยังต้องมาเจอการประกาศล้มละลายของโรงพยาบาลหลายๆแห่งในประเทศลาว ไม่ว่าจะเป็นโรงพยาบาลแขวงสาละวัน โรงพยาบาลแขวงสะหวันนะเขต และอีกหลายๆแห่งที่มีการประกาศใกล้เคียงกัน นั่นก็คือการที่โรงพยาบาลต่างๆในประเทศลาว มีการติดหนี้จำนวนมหาศาล จนไม่สามารถใช้หนี้ดังกล่าวได้ และทำให้บริษัทยาต่างๆ มีการยกเลิกส่งยาให้กับโรงพยาบาลต่างๆ ทั่วประเทศลาว และด้วยเหตุนี้เองจึงทำให้โรงพยาบาลแต่ละแขวงทั่วประเทศลาว เริ่มมีการปรับปรุงนโยบายประกันสังคมของประชาชนลาว จากปกติเมื่อไปใช้บริการโรงพยาบาลแขวง แม้จะไม่มีการเสียเงินหรือบางครั้งก็เสียเงินไม่เต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การบริการบางอย่างในโรงพยาบาลก็ใช้ฟรี ไม่เสียค่าใช้จ่าย แต่เพราะการติดหนี้มหาศาลทำให้มีการปรับเปลี่ยนนโยบายประกันสังคมทำให้ประชาชนเมื่อไปใช้บริการต้องเสียเงินเพิ่มขึ้น และนอกจากนี้เนื่องจากว่าบริษัทยาต่างๆยกเลิกไม่ส่งยาให้กับโรงพยาบาลทำให้โรงพยาบาลมียาไม่เพียงพอเพื่อมารักษาให้กับประชาชนทำให้ทางด้านของประชาชนที่เจ็บป่วยต้องไปหาซื้อยามาเอง และต้องเสียเงิน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มีประกันสังคมรองรับ และนอกจากนี้หลังจากที่โรงพยาบาลต่างๆทั่วประเทศลาวเริ่มมีการประกาศติดหนี้จำนวนมหาศาลดังกล่าว และปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นภายในโรงพยาบาลเองก็เริ่มลุกลามไปถึงบุคลากรทางการแพทย์ในโรงพยาบาล โดยเฉพาะบรรดาแพทย์ต่างๆที่เป็นอาสาสมัครที่ทำงานหลายปีโดยไม่ได้รับเงินเดือน เพื่อรอคอยบรรจุเป็นราชการ แต่สุดท้ายเนื่องจากว่าสภาพเศรษฐกิจทำให้แพทย์อาสาหลายคนจำเป็นที่ต้องจำใจลาออก และต้องไปทำงานใหม่ที่มีเงินเดือน และด้วยปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นนี้เอง จึงทำให้แพทย์ที่ทำงานโรงพยาบาลนั้นจำเป็นที่ต้องหาวิธีในการหาเงิน โดยมีการจำแนกการเอาใจใส่ดูแลผู้ป่วยสำหรับคนป่วยคนไหนที่มีฐานะดีมีเงินเยอะ แพทย์พยาบาลจะดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี ส่วนคนป่วยประชาชนทั่วไปที่ไม่มีเงินเยอะก็จะถูกเมิน ไม่สนใจจากแพทย์ ซึ่งเห็นได้อย่างชัดเจนในสภาพสังคมปัจจุบันในสปป.ลาว หลังจากที่ได้มีชาวลาวคนหนึ่งได้ออกมาระบายพร้อมกับน้ำตาได้ไปใช้บริการโรงพยาบาลแห่งหนึ่งในประเทศลาว แต่สุดท้ายกลับปรากฏว่าแพทย์ต่างๆกลับไม่สนใจและไม่คิดจะมาถามไถ่ดูแลเอาใจใส่คนป่วยเลย แถมยังถามกลับมาอีกว่ามีเงิน สามล้านถึงห้าล้านกีบไหม ถ้าไม่มีก็ให้กลับบ้านเพราะเสียเวลาแพทย์ ซึ่งภายหลังนะครับที่คลิปวิดีโอนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกคอมเมนต์ว่าประเทศไทยเจ๋งผลิตยาได้เองโดยไม่ต้องพึ่งยานอกประเทศ นี่คือจุดแข็งของไทย เราคือหนึ่งเดียวที่แข็งแกร่งที่สุด ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าด่าไทยกันเยอะ ยังไงก็อย่าพากันข้ามมาเป็นภาระของไทยนะ เชิญไปหาเวียดนามหรือเขมรที่เป็นพี่น้องลาว ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าต้องโทษรัฐบาลฉลาดส่องใสวงเล็บฉลาดแต่เรื่องให้ประชาชนลำบาก ขายทุกอย่างไม่ให้ลูกหลานสร้างมูลค่าเพิ่มในอนาคต และด้วยสนับสนุนให้ประชาชนมีทัศนคติไม่ดีกับคนไทย เรามาผูกพันดึงนักท่องเที่ยวที่ล้นประเทศไปที่ลาว แล้วสร้างถนนสร้างอาชีพให้คนลาวเรียกว่ารัฐบาลเสียสละให้คนลาว ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าน่าเห็นใจนะครับ แต่คนไทยไม่กล้าช่วยแล้วครับ กลัวโดนด่าหาว่าเสือกอีก ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ความคืบหน้าจากทางช่อง YouTube Top Lao Story ได้ออกมาโพสต์คลิปวิดีโอที่มีชื่อว่าคนลาวลั่นยอมเสียเงินซื้อสินค้าไทยยังดีกว่าของไร้คุณภาพจากเวียดนาม ซึ่งเนื้อหาภายในคลิปวิดีโอมีดังนี้ครับ หลังจากที่หลายสื่อของลาวและผู้ใหญ่ในสปป.ลาวเริ่มมีความคิดเห็นนำเข้าจากเวียดนามเพื่อมาทดแทนสินค้าของประเทศไทย สุดท้ายก็เจอคนลาวสวนกลับไม่ยอมรับสินค้าจากเวียดนาม เรื่องนี้กำลังเป็นกระแสถกเถียงกันในสังคมออนไลน์ของสปป.ลาว หลังจากที่มีหลายสื่อสำนักข่าวลาวนั้น ได้มีการยกเอาประเด็นที่ในปัจจุบันสปป.ลาวกำลังเผชิญกับภัยอัตราเงินเฟ้อ เงินกีบอ่อนค่ากับเงินบาทไทย ทำให้ราคาสินค้าตามท้องตลาดที่ล้วนแล้วแต่เป็นสินค้านำเข้าจากประเทศไทย มีการปรับตัวสูงขึ้นในแต่ละวัน ในขณะที่รายได้ของคนลาวนั้นยังคงเท่าเดิมหรือลดลงมากกว่าเดิม ทำให้คนลาวเจอกับความยุ่งยากในสภาพเศรษฐกิจในปัจจุบัน และด้วยเหตุนี้เองทำให้หน่วยงานมีการปลุกระดมรณรงค์ให้คนลาวนั้นใช้สินค้าภายในประเทศของตัวเอง สุดท้ายก็ล้มเหลว เพราะว่าคนลาวนั้นส่วนมาก ยังไม่นิยมสินค้าในประเทศลาว และเมินเฉยกับการปลุกระดมดังกล่าว เนื่องจากว่าสินค้าของประเทศลาวยังพบกับปัญหาเดิมๆ ไม่ว่าจะเป็นปัญหาของด้านคุณภาพ ที่ยังไม่เทียบเท่ากับสินค้าที่นำเข้าจากประเทศไทย และนอกจากนี้ยังมีปัญหาในด้านของราคาที่ยังพบเห็นว่าบางสินค้าในลาวที่ผลิตในลาวเองมีราคาที่สูงกว่าสินค้าที่นำเข้าจากประเทศไทย และด้วยเหตุนี้เองทำให้หลายสื่อสำนักข่าวลาวนั้นมีการตั้งคำถามว่าทำไมสปป.ลาวไม่ลองนำเข้าสินค้าจากประเทศเวียดนามมาทดแทนสินค้าจากประเทศไทย เพราะสินค้าเวียดนามแม้มีราคาที่ถูกกว่า และเรื่องคุณภาพก็สูสีกับสินค้าจากประเทศไทย นอกจากนี้ยังเอาความคิดเห็นจากท่านสมาชิกสภาแห่งชาติ โดยได้กล่าวว่าสปป.ลาวมีการนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศจำนวนมาก เป็นไปได้ไหมที่ประเทศลาวจะหลุดพ้นจากการนำเข้าสินค้าจากประเทศตะวันตกและหันมานำเข้าสินค้าตะวันออกมากขึ้น การออกมารายงานของสื่อข่าวลาวในครั้งนี้ก็อาจจะถือเป็นการทดแทนหลังจากที่มีการปลุกระดมคนลาวหันมาใช้สินค้าภายในประเทศ แต่สุดท้ายก็ล้มเหลว ไม่เคยได้รับความร่วมมือจากประชาชนลาว ทำให้สปป.ลาวต้องหันมาเปลี่ยนทางจากการนำเข้าสินค้าจากประเทศไทย หันมาเป็นการนำเข้าสินค้าจากประเทศเวียดนาม ปัจจุบันนั้นสังเกตได้ว่าอุตสาหกรรมการผลิตในประเทศเวียดนามเริ่มมีการพัฒนาไปไกลและเริ่มสูสีกับประเทศไทยมากขึ้น สินค้าแต่ละอย่างมีความหลากหลายและตอบสนองต่อความต้องการต่อคนลาว สามารถนำเข้ามาจำหน่ายแข่งขันกับสินค้าจากประเทศไทยในประเทศลาวที่กำลังราคาเพิ่มสูงขึ้น แต่ราคาสินค้าของเวียดนามกลับมีราคาสินค้าที่ถูกกว่า และเป็นไปได้ที่คนลาวจะหันมาใช้สินค้าจากเวียดนาม แต่การรายงานข่าวดังกล่าวนั้นออกไปกลับมีคนลาวจำนวนมาก ออกมาแสดงความคิดเห็นและต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่เห็นด้วยและไม่ยอมรับในการนำเข้าจากประเทศเวียดนาม เพื่อมาทดแทนสินค้าจากประเทศไทย เนื่องจากคนลาวส่วนใหญ่ยังไม่ยอมรับสินค้าจากเวียดนาม จากการที่เคยใช้สินค้าเวียดนามราคาถูกกว่าไทยจริง แต่สุดท้ายคุณภาพกลับแตกต่างกัน ปานฟ้ากับเหว คุณภาพสินค้าเวียดนามไม่ได้เรื่อง บางสินค้านั้นเป็นของปลอม มีสารเคมีปนเปื้อน ส่งผลต่อร่างกายผู้ใช้ผู้บริโภค ของไทยนั้นถึงจะแพงแค่ไหน ก็ กินเพราะว่าเรานั้นเคยได้กินมาตั้งแต่เด็กๆ จะให้มาเปลี่ยนรสชาติก็คงไม่ใช่ สินค้าไทยมีคุณภาพ ถ้าเป็นของกินก็แซ่บ ถูกปากคนลาว ถ้าเป็นของใช้ก็มีคุณภาพ ทนทานตรงกันข้ามกับของเวียดนาม ของกินก็ไม่แซ่บ ของใช้ก็ไม่ทน ไม่ภูมิใจเลย กับประเทศเวียดนามน่ะไม่มีคุณภาพ ซึ่งภายหลังนะครับที่คลิปวิดีโอนี้ถูกเผยแพร่ออกไปก็มีประชาชนมากมายเข้ามาแสดงความคิดเห็น คนแรกนะครับ คอมเมนต์ว่าไทยมีสินค้าดีอย่างไร ชาวลาวนั้นก็ไม่ควรจะพลาดสิ่งดีๆจากไทย เพราะระดับความรักความรู้สึกความเข้าใจมันอยู่ในระดับเดียวกัน ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่าก็รู้ๆอยู่ พรรครัฐไปทางเวียด เป็นอ้ายน้องกัน จึงอยากให้ใช้ของอ้ายน้อง วงเล็บแค่พูดยังหลีกเลี่ยงที่เอ่ยชื่อประเทศไทย ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า Made in Thailand แม้แต่ฝรั่งยังยอมรับคุณภาพ มีอย.มอก.ฮาลาล และ ไอ เอส โอ รองรับคุณภาพ ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า อยากให้ระดับผู้นำขึ้นมารณรงค์และทำเป็นเยี่ยงอย่าง ให้ประชาชนใช้สินค้าไม่ว่าจะเป็นเครื่องอุปโภคบริโภคที่ผลิตจากประเทศตัวเอง และให้หน่วยงานที่มีหน้าที่ลงมาควบคุมดูแลคุณภาพสินค้านั้นๆ แม้จะฝืนความรู้สึกมันก็ต้องทำ ถ้าอยากจะให้ประเทศชาติไปต่อได้ ไม่ต้องไปอาศัยบ้านอื่นเมืองอื่น ให้เขาดูถูก อันนี้น่ะพูดจากใจจริง พี่น้องเอ๋ย ถัดมานะครับคอมเมนต์ว่า ที่งงที่สุดก็คือสินค้าลาวผลิตเอง อีท่าไหนถึงได้แพงกว่านำเข้านี่แหละ ตอนนี้ต้องรวมพลังใช้เงินกีบในประเทศแล้ว แต่พอเจอสินค้าที่แย่ก็แย่ แพงก็แพง คือไม่เหลือเหตุผลอะไรที่ต้องซื้อเลย นอกจากเพื่อชาติแบบนี้ก็บ่ไหวเด้อ ซึ่งทั้งหมดนี้นะครับคือความคิดเห็นจากประชาชนในโลกออนไลน์ หากคุณคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ